ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านเพไปไหม
ไป
3 ทุ่มครึ่ง เรากำลังออกเดินทาง ไปงานไหลที่บ้านเพ ไปต่อ 3 ทุ่ม 40ถึงแล้ว แยกบ้านดอนแวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง <laughs> น้ำมันหมดเกือบไปไม่ถึงนะครับ ไปต่อ
ไปต่อ
ถึงแล้วสามแยกบ้านเพ ไปต่อ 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 ตอนนี้นะครับ เรากำลังตามหางานไหลบ้านเพนะครับ เนื่องจากวิ่งไปวิ่งมาแล้วเราหลงทางนะครับ ไปต่อ
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจังพ่อรักสาวทรงซ้อแม่น้อง
ไปต่อ
ดาว
ไอ้รุ่นชาว TikTok นะครับ
ติดดิวแต่น้อง
เที่ยงคืน 5 นาที เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว เขาเริ่มทยอยกลับบ้าน เราต้องกลับบ้านก่อน ไปต่อ เที่ยงคืน 45 ถึงแล้วเซเว่นปากทางเข้าบ้านเรา เย้ ไปต่อ